โลมามันเกิดมาโชปีแล้วนะมันถ้าเล้งกันตรงๆไม่มีใครเกี่ยวเดี๋ยวอันเดี๋ยวอะไรมันหรอก
เออ
ถ้ามันไม่ติดหวนติดไรนะ
คือตัวมันคนก็ก็ป่วย แต่จริงๆนั้นนั่นนั่นตายไปไม่รอดเลยต้องเฮกมัน
น่าจะลูกมันนะเจนตัวนั้น
ครับครับครับตัวนี้
ตัวเล็กขาวๆนะ
ครับ
ราคาน่าจะลูก
ลูก
มันเกาะแม่อันตลอดเลยนะ
ใช่ประกบเลย
แต่ผมว่ามันใหญ่ไม่เยอะนะพวกนี้นะ
เนี่ยก็น่าจะเต็มเต็มที่เท่านี้แหละ
ไซส์เนี้ย
ปากขวด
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 พุ่งเลย
คือเป็นพุ่งเลย
อากาศดีด้วยนะมึงตอนเช้า
น้ำดี
ไม่โดดให้ดูเลยนะ
อันนั้นเลยผมตัดแล้ว
ไปไหน
โน่นไปโน่นแล้วไปหัวเรือเรา ฝูงนี้เยอะนะใช้ได้
ที่แรกเห็นว่าสองตัวที่ไหนได้พอมันเข้าฝูงแล้ว <laughs> เยอะ
อืม แต่โลมาน้อยฝูง
<laughs> มันอยู่กระจายอยู่
ปล่อยโตเปล่ามันเข้าฝั่งนู้นเดี๋ยว
นี่
ไม่โตก็พี่ต่อยนะ
เออ หรือว่าออกไปตรงนู้นก่อน ปากล่องอ่ะที่ตรงนั้น
ยังไง เรียบร้อยยังถ่ายคลิปเรา
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
โอเค